เอาไปไสมาคือหน้าหยิกหน้างอมาจั่งซั้น
อ้าย เฮาไปเฮ็ดงานกรุงเทพกันบ่
โอ้ยสิไปเฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำบ้านเราก็พอได้กินได้อยากอยู่
กะหมู่น้องน่ะเขามาจากกรุงเทพน่ะเขาแต่งตัวงามงาม หนูอยู่กับอ้ายหนูได้กินแต่แจ่วปลาแดก หนูอยากกินพิซซ่าชาบู
น้ำพริก ถ้าเราไปกรุงเทพผู้ใดสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าให้เรา
เอ๊ะ
เอ้าบิกินเพื่อนมาแต่เหิงนี่นะ
มาหลายวันแล้วเพี้ยน ตอนเย็นว่าจะกลับกรุงเทพแล้วนะ
ปาดไปอยู่กรุงเทพจนเว้าอีสานบ่ได้แล้วบ่เพื่อน
ก็ไปอยู่กับอาวโดนเติบแล้ว
เอาบ่เอาซะมากินข้าวนำกันซะก่อนจั่งค่อยเมือ
เรากินข้าวเหนียวไม่ได้หรอกเพี้ยน เรากินแต่พิซซ่าซาบู
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดินทางปลอดภัยนั่นเพื่อน
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าที่บ้านก่อนนะเพี้ยน แจ็คเรากลับก่อนนะเพี้ยน
โอเคเพื่อนเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
อ้ายหนูขอไปนำได้บ่จ้าหนูอยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพหนูอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ไปเสร็จน้ำพริก อันป้าเห็นน้ำพริกบ่ครับ
เห็นมันขึ้นรถเก๋งไปกับผู้บ่าวแล้ว
ฮะ โดนปานนี้แล้ว น้ำพริกคือสิบ่มาหาแล้วล่ะ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกัน เอาเอพรมาจากกรุงเทพแต่เหิงเนี่ย เออเอื้อยอยู่กรุงเทพเอื้อยเห็นน้ำพริกอยู่บ่
ก็บ่เห็นแหล้วเนาะอยู่กรุงเทพบักใหญ่บักโตผู้ใดสิไปเห็นกัน เอาแต่เมื่อกี้พี่ย่างมาเห็นตัวร้องเพลงก็ม่วนอยู่เด้ล่ะ พี่กำลังหานักร้องไปเข้าค่ายลองไปนำพี่เบิ่งบ่